วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์เก่าที่มีชื่อเรื่องว่า9วัด เป็นภาพยนตร์ในปี 2013 9วัด เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านัทซึ่งเขาได้พาลูกค้าเข้ามาดูงานศิลปะของเขา ซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆก็มีหออะไรบางอย่างขยับเองได้ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสตูดิโอที่ยังแต่งเติมไม่เสร็จนัทรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองมาที่เขา เขาจึงเดินเข้าไปที่หอนั่นและจะเปิดมันออก แต่รุ่นพี่ของนัทกับเฮีย ทั้งสองคนก็เห็นว่ามีอะไรบางอย่างกระโดดขึ้นไปที่ด้านบน พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก จึงพากันวิ่งหนี แต่เฮียก็วิ่งไม่ไหวจนเกิดอาการหัวใจวาย แต่ไอ้ผีนั่นมันก็ยังคงตามมาอีก รุ่นพี่ของนัทจึงได้วิ่งหนีไป นัทจึงพยายามช่วยเฮียด้วยการปั๊มหัวใจให้กับเขา แต่จู่ๆก็มีเลือดออกจากตัวของเฮียกระเด็นใส่หน้าของนัทเต็มไปหมด ส่วนรุ่นพี่ของนัทที่หนีไป เขาได้ไปแอบในห้องห้องหนึ่ง แต่จู่ๆก็มีผึ้งนั้นบินมาเต็มไปหมด นัทได้วิ่งหนีมาแอบกับเขา แต่เมื่อนัทหันไปหารุ่นพี่ของเขา ก็พบว่าไอ้ผึ้งพวกนั้นมันได้เข้าไปอยู่ในร่างของพี่ของนัทจนทำให้เขานั้นเสียชีวิตไป นัทได้วิ่งหนีออกมา และตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า ซึ่งนั่นคือร่างของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นความฝันของนิตยา แม่ของนัทเธอได้มาปรึกษาหลวงพ่อที่วัดว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หลวงพ่อจึงบอกไปว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น นิตยาต้องการให้นัทไปทำบุญ9วัด ซึ่งหลวงพ่อก็บอกว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดี ถ้าจะทำให้จิตใจสงบขึ้นก็สามารถทำได้ เรื่องราวแต่มาที่หญิงสาวที่มีชื่อว่าปุณ เธอเป็นแฟนของนัทขณะที่เธอกำลังเล่นน้ำอยู่และดำลงไป เมื่อเธอผุดขึ้นมา ก็เห็นว่ามีใครบางคนมายืนอยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเธอนั้นผุดขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าไม่มีใครเลย หลังจากเธอเล่นน้ำเสร็จ เธอก็มาหานัทแต่ก็ไม่เจอใครในออฟฟิศ แต่จู่ๆนัทก็โผล่มาพร้อมกับเขี้ยวยาวราวกับแดร็กคูล่า นัทเพียงแค่แต่งตัวแฟนตาซี เพื่อจะออกไปปาร์ตี้กันในคืนนี้ และเขาก็ชวนปุณไปด้วย แต่ปุณนั้นก็ปฏิเสธไม่อยากไป แต่ว่านัทก็คะยั้นคะยอ จนปุณต้องออกไปกับเขา ปุณได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ และเธอก็ได้เจอกับเพื่อนของเธอ ที่มาถามเธอว่าไหนบอกว่าจะไม่มา เธอบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านเดียวกัน ไม่งั้นเธอก็ไม่มาหรอก เพื่อนของเธอได้ถามปุณไปว่า เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำแบบนั้น เธอได้เบอร์คลินิกเถื่อนมาแล้วนะ และคิดจะคบกับนัทจริงจังหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าจริงจังนะก็ควรจะบอกนัทนะ แต่ปุณก็ไม่ได้ตอบอะไร เพราะเธอนั้นรู้สึกว่าการคบกันปีหนึ่งระหว่างเธอกับนัทมันไม่ใช่การคบกันนานขนาดนั้น หลังจากเพื่อนของเธอเดินออกไป เธอก็ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องคร่ำครวญมาจากในห้องน้ำ เธอจึงถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครตอบ ตัดมาในวันต่อมา นัทกับปุณได้วางแผนไปเที่ยวเชียงใหม่กัน พวกเขากำลังเก็บข้าวของ ปุณจึงบอกไปว่าระหว่างการเดินทางมันผ่านบ้านของนัทพาเธอไปไหว้แม่ของนัทหน่อยได้ไหม แต่นัทก็ไม่อยากพาไป และบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยน่าเบื่อจะตาย แต่ว่าปุณนั้นอยากไป หลังจากนั้นนัทก็ขึ้นมาเอากล้องที่ออฟฟิศ และเขาก็ได้เจอของขวัญที่ได้เตรียมไว้ให้กับแม่ แต่ก็ไม่ได้ไปให้เธอหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ขับรถและเดินทางตรงไปที่เชียงใหม่ แต่พวกเขาก็มาแวะบ้านของนัทตามความต้องการของปุณ เมื่อมาถึงพวกเขาก็มานั่งกินข้าวกัน แม่ก็ซักไซ้ถามว่าปุณนั้นเป็นใครมาจากไหน เจอนัทได้ยังไง เธอก็บอกว่าเธอรู้จักกับเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของนัทและถามว่าเธอนั้นเกิดปีอะไร เธอจึงบอกแล้วก็รู้ว่าเกิดปีระกา แม่จึงบอกว่างั้นก็แก่กว่านัทปีหนึ่งสิ ซึ่งนัทไม่ค่อยชอบที่แม่มาซักไซ้แบบนี้ เพราะว่าแม่เชื่อเรื่องดวง แม่จึงบอกว่าแม่นั้นฝันร้าย อยากให้นัทไปทำบุญ9วัด ซึ่งนัทก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้ เพราะเขารู้ว่าแม่ของเขาเป็นแบบนี้มาตลอด ในวันต่อมาแม่มาเคาะห้องของนัทและปุณมาเปิดประตู ซึ่งทั้งสองคนนั้นแต่งตัวไม่เรียบร้อย แม่จึงบอกกับปุณไปว่าแม่จะออกไปส่งพระที่ด้านนอก และจะกลับมาก่อนเที่ยง ให้นัทรอเจอเธอก่อน แม่จะพาไปทำบุญขณะที่แม่กำลังจะออกไป เธอก็ได้มองขึ้นมาบนห้องของนัทและปุณก็มองลงไปและเห็นว่ามีผีอยู่ที่ด้านหลังของพระพุทธรูป แต่ด้วยความง่วงนอนของปุณ เธอจึงคิดว่าเธอนั้นตาฝาด ซึ่งบ้านของนัทเป็นร้านจำหน่ายพระพุทธรูป สังฆทาน ธูปเทียน และนัทก็ไม่ได้รอให้แม่กลับมา เมื่อเขาแต่งตัวกันเสร็จก็ได้พากันออกไปจากบ้านเลย นัทได้พาปุณมาที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อมาดูศิลปะที่เขานั้นเคยสร้างผลงานเอาไว้ ปุณจึงรู้สึกว่าสัตว์ในรูปพวกนี้หน้าตามันแปลกๆ เธอจึงแซวนัทไปว่านัทนี่เนียนเนอะ มาวาดรูปแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และเธอก็เห็นว่ามันมีปลาตัวหนึ่งที่รูปมันตลกมากๆ ที่เขาน่ะแอบวาดเล่นเอาไว้ด้วย ปุณจึงบอกว่าไหนๆก็มาแล้ว เธอขอเสี่ยงเซียมซีหน่อยดีกว่า และเธอก็ไปนั่งเสี่ยงเซียมซี ส่วนนัทก็ออกไปถ่ายรูปเล่นที่ด้านนอก เขาเห็นว่ามีนกอยู่บนต้นไม้ และมันก็กำลังลงมากินไส้เดือนที่ด้านล่าง นัทจึงหยิบก้อนหิน แล้วก็ปาไล่นกไป ขณะนั้นก็มีพระที่ชื่อว่าพระสุจิตโต เข้ามาบอกว่านัทอย่าไปยุ่งกับวัฏจักรของสัตว์เลย มันบาปกรรม นัทจึงบอกว่าเขาเพียงแค่ต้องการจะช่วยไส้เดือนเท่านั้น แต่พระก็บอกว่ามันเป็นกรรมของใครของมัน เราไม่สามารถไปห้ามมันได้ แต่นางก็บอกกับพระให้หยุด ไม่ต้องมาเทศเขาเลย ซึ่งทั้งสองคนรู้จักกันและสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว พระได้บอกว่าเขาจะเดินทางไปที่น่าน เพื่อจะไปธุดงค์ที่บ่อเกลือ นัทจึงแกล้งชวนให้ติดรถไปด้วย เพราะว่าเขาจะไปเชียงใหม่ ซึ่งพระก็ยินดี ขณะนั้นเอง ปุณก็ได้เดินเข้ามา นัทจึงแนะนำให้ได้รู้จักกับพระ ปุณจึงถามไปว่านี่จะพาพระไปด้วยเหรอ พ นัทจึงกระซิบว่าเขาเพียงแค่ชวนเล่นๆไม่คิดว่าจะใจง่ายไปจริงๆพระได้บอกว่าก่อนจะไปไปลาพระใหญ่กันก่อนดีกว่าเพื่อเป็นสิริมงคลจะได้เดินทางปลอดภัยแต่ว่านัทนั้นไม่เอาด้วยเขาได้ยกมือไหว้เล่นๆและบอกว่าลาพระเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปด้วยกันปุณจึงถามกับนัทไปว่ารู้จักกับพระตั้งแต่เมื่อไหร่แต่นัทก็ไม่ได้บอกอะไรเลยปุณจึงถามพระว่าทำไมต้องเดินทางไปธุดงค์ถึงน่านพระจึงบอกว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับสถานที่ไปธุดงค์ที่ไหนก็ได้นัทจึงขัดจังหวะแล้วบอกว่าถ้าไม่ได้ยึดติดแล้วทำไมไม่ธุดงค์ที่เดิมทำไมต้องเดินทางไปธุดงค์ที่อื่นการที่เราเลือกสถานที่มันก็คือการยึดติดอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอแต่พระก็บอกว่าอาตมาต้องตอบโยมด้วยเหรอหลังจากนั้นปุณเธอก็หลับไปและเธอก็ฝันถึงโบสถ์เก่าๆโบสถ์หนึ่งเมื่อเธอนั้นตื่นขึ้นมาจึงบอกกับนัทไปว่าเธออยากเข้าห้องน้ำแต่นัทก็ขับผ่านปั๊มมาหลายปั๊มแล้วพวกเขาจึงแวะที่วัดแทนพระจึงชวนนัทไปไหว้พระทำบุญกันก่อนแต่นัทก็ไม่ไปนัทได้ลงมายืดเส้นยืดสายที่ด้านล่างและเขาเหลือบไปเห็นว่ามีหมาที่ไม่มีหัวมายืนอยู่ใกล้ๆรถและมันก็วิ่งหนีไปนัทตกใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นพระก็เข้าไปไหว้พระในโบสถ์และคนที่มานั่งวิปัสสนาในโบสถ์กลับพุ่งเข้าหาพระแต่กลับมาที่นัทและปุณปุณได้เห็นว่าที่วัดแห่งนี้มีสถานที่ทำบุญเยอะเธอจึงจะเดินไปทำบุญเล่นๆและเธอก็ไปตีระฆังแต่ระฆังมันก็เสียงแปลกๆขณะนั้นก็มีมือผีโผล่มาจากใต้ระฆังนั่นขณะที่ปุณกำลังจะก้มไปดูแต่พระก็มาเรียกให้ปุณนั้นไปกันได้แล้วปุณจึงบอกให้นัทนั้นไหว้พระหน่อยไหมนัทจึงบีบแตรให้กับวัดแทนและบอกว่างั้นนี่ก็คือวัดที่สองระหว่างทางมีคนโทรมาหาปุณปุณจึงลงไปคุยโทรศัพท์ที่ด้านล่างพระได้เหลือบไปเห็นว่ามีเด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่นัทจึงบอกว่าเขาก็เคยอยากเล่นน้ำแบบนี้และก็ถามกับนัทไปว่าจำตอนเด็กๆที่เราเล่นน้ำกันได้ไหมและพระนั้นจมน้ำขณะนั้นเองแม่ก็โทรมาหานัทแต่นัทก็ไม่รับสายและบอกกับพระไปว่าเขาไม่อยากคุยเรื่องนี้เมื่อปุณนั้นขึ้นมาบนรถเขาจึงถามไปว่าใครโทรมาปูนจึงบอกว่าที่ทำงานโทรมาตามต้นฉบับเมื่อนัทขับผ่านวัดระหว่างทางเขาก็บีบแตรแล้วก็นับเป็นวัดที่3วัดที่4ต่อไปขณะนั้นเองนัทเขาก็ขับรถมาแล้วก็เสียหลักกับอะไรบางอย่างเพราะว่ามีแก๊งปาหินมาปาหินใส่รถของเขาและพวกมันก็มาขับยั่วยวนกวนประสาทนัทนัทจึงพยายามขับรถตามแต่พวกมันก็ขับลงไปที่ด้านล่างนัทตามไปไม่ทันจึงพยายามจะวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีนัทได้ขับรถของเขามาที่อู่แต่อู่นี่ก็ไม่มีอะไรต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้อยากรอขนาดนั้นแต่ช่างก็ไม่สามารถซ่อมให้ได้จริงๆช่างจึงแนะนำให้นัทพาพระไปจำวัดใกล้ๆนี้ก่อนและค่อยเอารถกลับมาซ่อมนัทพาพระไปที่วัดซึ่งพระก็ถามนัทไปว่าจะลงไปทำบุญกันก่อนไหมแต่นัทก็ไม่ไป หลังจากนั้นนัทก็เอารถไปซ่อม แล้วก็มาดื่มกันที่โรงแรมที่เขานำมาพักอาศัย พวกบาร์เทนเดอร์ก็ได้ถามกับนัทไปว่าทั้งสองคนนั้นคบกันมานานแค่ไหนแล้ว ปุณจึงบอกว่าปีหนึ่งแล้ว พวกเขาจึงถามว่าแล้วปีหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันนานหรือมันเร็ว ซึ่งนัทก็บอกว่านาน แต่ปุณก็บอกว่าไม่นาน สีหน้าของนัทดูผิดหวังเล็กน้อย ปุณจึงขอตัวไปสูบบุหรี่ที่ด้านนอก เมื่อเธอกำลังยืนอยู่ ก็มีใครบางคนยืนอยู่ที่ด้านบน และก็ทำให้กระถางต้นไม้มันตกลงมาเกือบโดนปุน ซึ่งปุนกำลังจะเดินเข้าร้านจึงหลบได้ทัน แล้วก็มีเสียงเด็กที่บอกว่าช่วยเก็บให้หน่อย แต่เมื่อปุนมองขึ้นไปที่ด้านบนก็ไม่เห็นใคร พร้อมกับกระถางต้นไม้มันก็หายไปด้วย เมื่อปุนกลับเข้ามาในร้าน ก็มีผู้ชายนั้นเดินเข้ามาในร้านเต็มไปหมด พวกเจ๊ๆตรงบาร์เธอก็บ่นว่าเธอนั้นไม่มีแฟน ปุนจึงบอกว่าให้เธอช่วยไหม แค่ไปเป็นเหยื่อล่อ เดี๋ยวก็ได้แล้ว และจู่ๆเธอก็เห็นภาพนัดเบลอๆแล้วก็สลบไป ในความฝันของเธอที่ได้เห็น เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่นอกกระท่อม และตัวของเธอก็ได้ถูกโซ่ตรึงเอาไว้ ปุนสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะว่านัทนั้นพยายามปลุก เธอจึงถามไปว่าเมื่อกี้ไฟดับเหรอ นัทจึงบอกไปว่าไฟมันแค่ตกนะ แต่ปุนก็สลบไปเลย นัทจึงอุ้มปุนกลับขึ้นมาบนห้อง ปุนได้ถามนัทไปว่านัทรักเธอไหม นัทจึงบอกว่ารัก หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จัดการสัมปทานกันอย่างเมามัน โดยที่ไม่รู้ว่ามีวิญญาณของใครบางคนกำลังจ้องมองทั้งคู่อยู่ ซึ่งขณะนั้นพระที่กำลังปักกลดอยู่ในป่าก็สามารถสัมผัสได้ด้วย ในวันต่อมาปุนเธอก็มาอาเจียนเพราะว่าแฮงเมื่อคืน นัทจึงแซวเธอไปว่าเธอท้องเหรอ ซึ่งก็ทำให้ปุนไม่พอใจเป็นอย่างมากว่ามันไม่ตลกนะ เมื่อนัทไปรับรถที่อู่และกลับมารับพระที่วัด แต่ก็มีญาติโยมต้องการมานิมนต์พระไปสวดศพที่บ้าน ซึ่งพระที่วัดนั้นก็ไม่พอ จึงทำให้นัทจำใจต้องพาพระไปส่งที่บ้านญาติโยมแถวนั้น ซึ่งนัทก็ออกไปขับรถเล่น แล้วก็เจอกับใครบางคนที่มาขวางทางรถ ซึ่งเขาก็เห็นว่ามันเป็นไอ้พวกที่ปาหินใส่เขา เขาจึงขับรถตามไป ไม่พอแค่นั้น เขาได้วิ่งตามมันลงไปในป่า แต่ก็ตามไม่ทัน แล้วก็เห็นว่ามันมาล่อ และบอกว่าถ้านายไม่กลัวตายก็เข้ามาสิ นัทจึงถือไม้ แล้วก็วิ่งตามมันเข้าไปในบ้านเก่าๆ ซึ่งเขาก็พลัดตกลงไปในบ่อปลาจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งในบ่อนั่นก็มีปลาเต็มไปหมด หลังจากนั้นปุนที่ออกมาตามหานัทก็พบว่ามีชาวบ้านมาช่วยนัทเอาไว้ ซึ่งก็เป็นชาวบ้านที่นิมนต์พระมางานศพนั่นเอง นัทได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงหันกลับไปมองที่หน้าพระ สิ่งที่นัทได้เห็นคือรูปหน้าศพของวัยรุ่นที่เขานั้นวิ่งตามไป ซึ่งนั่นคือดวงวิญญาณ เพราะว่าตัวจริงเขาได้ตายไปแล้ว หลังจากนั้นปุณก็ได้พานัทกับพระเดินทางกันต่อ เธอพยายามถามนัทว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นัทก็ไม่พูดอะไรเลย เธอจึงบอกว่าทำไมเป็นคนแบบนี้ เป็นอะไรทำไมไม่บอก ชอบเก็บไว้อยู่คนเดียว ปุณนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงเร่งรถเหยียบสุดตีน และจู่ๆก็มีวัวมาตัดหน้ารถของเธอ เธอเบรกไม่ทัน และเมื่อเธอนั้นจอดรถจึงลงมาดูมัน เธอเสียใจเป็นอย่างมากและหวาดกลัวไม่อยากให้มันตาย นัทจึงให้เธออุ้มมันไว้ที่หลังรถ และเขาก็จะพาไปหาคนช่วย แต่ก็ได้เจอกับบ้านของลุงคนหนึ่ง พวกเขาพยายามถามหาว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน แต่ลุงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง กลับไปหยิบไม้มา แล้วก็จัดการกับวัวตัวนั้น เขาได้ให้เหตุผลไปว่าไปรักษาก็ไม่ทันหรอก ปล่อยให้มันทรมานเปล่าๆ ปุณเสียใจเป็นอย่างมาก รวมถึงพระที่อึ้งกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าเช่นเดียวกัน หลังจากที่พระนั้นขึ้นมาบนรถ เขาก็ได้มองคราบเลือดของวัวที่เปื้อนเปิดเบาะ ส่วนปุณก็ยังคงเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่หาย พวกเขาขับมาจนถึงตอนเช้า และมาที่วัด ปุณได้เดินเข้าไปในโบสถ์ แล้วก็มีพระบอกกับเธอไปว่า ถ้าเกิดว่าไหว้พระเสร็จแล้ว อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลด้วยนะ เมื่อพระเดินเข้ามาในวัด เขาก็ได้จ้องมองมาที่หลวงพ่อ แต่ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกัน เหมือนว่าพวกเขานั้นมีอะไรในใจ เมื่อปุณไหว้พระเสร็จ เธอก็มากรวดน้ำ แต่จู่ๆก็มีมือผี ยื่นมือมาเหมือนจะรับส่วนบุญ แต่ไม่ใช่ กับปัดที่กรวดน้ำของปุณกระจุยกระจาย และมันก็กระโดดใส่หน้าของปุณ และก็ทำให้ปุณเห็นอดีตชาติ เห็นว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังพยายามเคาะให้แม่นั้นเปิดประตู ขณะที่ฝนตก แต่แม่ก็ไม่เปิด ตัดมาในวันที่แม่พาเด็กคนนี้มาส่งที่วัด เพื่อต้องการให้อยู่กับพระ และบอกว่าอยู่ที่นี่แหละ ดีกว่าอยู่ที่บ้าน ซึ่งสายตาของเขานั้นก็ไม่ค่อยพอใจนัก และที่วัดนี้กำลังมีการซ่อมโบสถ์ จึงมีช่างมาอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งช่างนี้ก็ดูเอ็นดูเด็กคนนี้เป็นอย่างมาก เด็กชายได้นอนเรือนเดียวกันกับช่าง แต่เขาก็เห็นว่าช่างเดินออกไปที่ด้านนอก เด็กชายจะเดินตามออกไป ซึ่งเขาก็เห็นว่าช่างเดินมาที่บ้านของเขา และเห็นว่าช่างกับแม่ของเขากำลังสบายเฮกันอย่างเมามัน แต่ว่าช่างก็เหลือบไปเห็นเขาพอดี เขาจึงรีบวิ่งหนีไป เมื่อแม่รู้เข้าจึงได้มาลงโทษเด็กชาย จึงทำให้เขานั้นมีความโกรธแค้น เขาได้ตามช่างขึ้นไปต่อเติมโบสถ์ที่ด้านบน และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน นัทพยายามมาเรียกสติปุณที่เธอนั้นสลบไป ปุณจึงออกไปถามกับพระไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เธอเห็นนั่นคืออะไร ทำไมเธอถึงเห็นภาพแบบนั้น พระจึงบอกไปว่ามันเป็นกรรมของปุณ ปุณจึงบอกว่ากรรมอะไร เป็นเพราะว่าเธอทำให้วัวตัวนั้นต้องตายใช่ไหม พระจึงบอกว่าลองเอามือล้วงกระเป๋าข้างขวาของเธอดูสิ ใบเสี่ยงเซียมซีที่เธอเสี่ยงมาที่วัดก่อน ปุณจึงหยิบมันขึ้นมาอ่าน ในใบเซียมซีนี่ได้บอกถึงการเดินทาง พระจึงบอกว่าการที่เราสามคนเดินทางมาด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว ปุณพยายามถามว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่นัทก็พยายามดึงเธอออกไป และบอกว่าอย่าไร้สาระกันดีกว่า ซึ่งก็ทำให้ปุณพลาดล้มไปโดนตัวพระ ปุณไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงไปเก็บข้าวของและจะหนีจากนัทไป นัทพยายามรั้งเธอ แต่เธอก็ตบหน้านัทด้วยความโกรธ นัทจึงบอกว่าอยากไปก็ไปเลย เขาไม่ไปด้วยแล้ว แล้วก็ขับรถหนีไป เมื่อเขาคิดได้และขับรถกลับมากลับพบว่าปุณกับพระได้หายตัวไปแล้ว นัทจึงมาจอดรถนั่งรอ แล้วก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ชายหญิงคู่หนึ่งได้ขี่มาแล้วก็จอดเอากล่องอะไรบางอย่างมาวางไว้ ซึ่งพวกเขาเอาหมามาปล่อยในวัดนั่นเอง นัทได้รับสายจากแม่ แม่ได้ถามว่านัทไปไหน นัทจึงบอกว่าเขานั้นมาน่านพาพระมาส่ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแม่ตกใจเป็นอย่างมาก ที่นัทนั้นมากับพระ และโทรศัพท์ของนัทก็แบตหมด นัทได้ขับรถไปถามชาวบ้านแถวนี้ว่าเห็นปุณกับพระไหม ซึ่งพวกเขาก็เห็นว่าทั้งสองคนนั่งรถประจำทางไป นัทจึงไปขวางหน้ารถ แล้วก็รับปุณง้อปุณนั้นกลับไปด้วย ซึ่งปุณก็ยอมกลับมากันนัทระหว่างทางที่ขับมาหมอกมันก็หนามากๆ จนทำให้นัทขับลงข้างทางและเอารถขึ้นไม่ได้ ปุณพยายามจะไปช่วยโบกรถให้มาช่วยลาก แต่เธอก็ได้เห็นกับวัว ตัวที่เธอนั้นทำให้มันตาย เธอจึงเดินตามเข้าไปในป่า ซึ่งนัทก็ตามปุณไปไม่ทัน ปุณเธอเห็นว่าวัวตัวนี้เข้ามานั่งอยู่ในป่า เธอจึงเอามือไปลูบหัวมัน แต่นั่นก็เป็นผีที่ตามตัวของเธอ ปุณจึงวิ่งหนีไป แล้วก็ได้ยินเสียงนัทเรียกเธอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหน เมื่อปุณพยายามหนี เธอกลับถูกมันเอาโซ่มาลากตัวของเธอไป เมื่อปุณถูกลากไปจนเห็นแอ่งน้ำ เธอก็เห็นภาพสะท้อนในน้ำว่าหน้าของเธอเหมือนกับหน้าของเด็กชายคนนั้นที่เธอเห็นในฝัน เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต หลังจากนั้นช่างก็ตกลงมาจากโบสถ์จนเสียชีวิตไป ซึ่งแม่ก็โกรธมากที่ลูกของเธอนั้นทำแบบนั้น ปุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตชาติ หลังจากนั้นเธอก็ถูกลากเข้าไปอยู่ในกระท่อมไม้ ซึ่งเธอก็เห็นว่าแม่ยืนอยู่ที่ด้านนอก เหมือนที่เธอนั้นเคยเห็นในฝัน และใบหน้าของเธอก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกลากมา และเธอก็เห็นว่าแม่ไปยืนอยู่ตรงบ่อน้ำ และก็โยนกุญแจลงไป พร้อมกับเธอนั้นกระโดดลงไปด้วย หลังจากนั้นนัทก็ไปพาปุณออกมาได้ และถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปุณก็ไม่ได้บอก ปุณจึงสารภาพกับนัทไปว่าเธอกำลังท้องอยู่ แต่เธอนั้นไม่อยากมีลูก นัทจึงถามว่าทำไมไม่บอกเขา เธอจึงบอกว่าจะบอกได้ยังไง เราสองคนน่ะเป็นคนแบบเดียวกัน ในอดีต เธอเคยทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ตั้งมากมาย นัทจึงบอกไปว่าไม่เป็นไร ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปซะ และเขาก็เข้าไปกอดเธอ หลังจากนั้นนัทก็พาพระมาส่งที่วัดที่พระนั้นจะมาธุดงค์และทุกคนจำเป็นต้องลากันจริงๆแล้ว ก่อนที่นัทจะไป พระได้หันมามองหน้านัทซึ่งนัทก็ยิ้มให้หลังจากนั้นพวกเขาก็คิดว่าจะไปไหว้พระกันก่อนและคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงตรงนี้เมื่อพวกเขานั้นเข้าไปไหว้พระเพื่อให้นัทได้ทำบุญจริงๆสักทีปุณก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างเธอจึงเดินออกไปดูที่ด้านนอกและเห็นว่าโบสถ์ที่เธอเห็นมันเป็นโบสถ์เก่าที่เธอเห็นในความฝันของเธอเลยและเธอก็เดินตามไปเรื่อยๆจนเห็นกระท่อมหลังนั้นที่เธอนั้นเคยถูกขังเอาไว้เธอนั้นอยากเข้าไปที่ด้านในแต่นางก็บอกว่าอย่าเข้าไปเลยฝนกำลังจะตกแล้วแต่ว่าปุณเธอก็อยากเข้าไปอยู่ดีและเธอก็ได้เห็นกับเสาไม้ที่มันเคยถูกโซ่ตรึงเอาไว้ปุณที่เห็นแบบนั้นเธอก็เสียใจเป็นอย่างมากเพราะความรู้สึกในอดีตมันกลับคืนมาแต่ปุณก็แปลกใจตรงที่ว่าแล้วบ่อที่เธอนั้นเคยเห็นมันอยู่ไหนขณะนั้นเองเธอก็เห็นว่ามีใครบางคนยืนอยู่ที่ด้านนอกเธอจึงนึกถึงในตอนที่แม่ยืนอยู่บนบ่อน้ำนั่นนัทจึงพยายามเอื้อมมือไปเปิดประตูแต่นั่นไม่ใช่วิญญาณแม่ของปุณในอดีตแต่กลับเป็นนิตยาแม่ของนัทซึ่งเมื่อนิตยามองมาที่ปุณก็เห็นว่าปุณเป็นวิญญาณของเด็กชายเธอจะเข้าไปทำร้ายปุณและบอกว่าแกจะมาเอาลูกของฉันไปใช่ไหมซึ่งปุณก็เรียกแม่ว่าแม่ที่แท้จริงแล้วนิตยาคือแม่ของปุณในอดีตที่กลับชาติมาเกิดนาจึงบอกว่าอย่าทำอะไรปุณนะนั่นคือแฟนของเขาแต่แม่กลับโวยวายและบอกว่านัทน่ะไม่ใช่ลูกของเธอขณะนั้นเองพระก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแม่จึงบอกกับพระไปว่าพระรู้เหรอพระรู้ใช่ไหมเรื่องราวจึงย้อนไปในอดีตหมอดูได้ทักว่าฝันร้ายของแม่มันคือลางบอกเหตุว่าลูกของแม่นั้นมีกรรมใหญ่ต้องทำการหล่อกรรมแม่จึงไปเอานัทมาเลี้ยงแล้วก็ให้พระที่เป็นลูกของเธอจริงๆเอาไปฝากไว้ที่วัดให้พระเลี้ยงให้ตัดมาณปัจจุบันแม่ขอโทษพระที่เธอทำแบบนั้นพระจึงถามแม่ไปว่าโยมแม่คิดเหรอว่าโยมแม่นั้นหลอกกรรมได้สำเร็จนัทจึงถามกับแม่ไปว่าทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้แม่เธอบอกว่าเธอต้องการจะปกป้องลูกของเธอเท่านั้นและแม่ก็บอกให้พระก้าวเดินมาหาเธอซึ่งพระก็ไม่สามารถจะอยู่ใกล้สีกาได้เขาจึงถอยไปเรื่อยๆและบอกให้โยมแม่นั้นหยุดเถอะยังไงเราก็ไม่สามารถหลอกกรรมได้เมื่อพระถอยไปเรื่อยๆปุณจึงเห็นว่าที่พระกำลังถอยไปมันคือบ่อน้ำที่เธอไม่เห็นหลังจากนั้นพระก็ตกลงไปในบ่อนั่นซึ่งพระก็หลับตาเหมือนว่ารู้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องราวจึงย้อนไปในอดีตแม่ได้ทำกับข้าวมาถวายให้กับพระในตอนที่เขานั้นเพิ่งบวชเณรซึ่งนัทก็แอบมองอยู่ไกลๆที่เห็นว่าแม่ดีกับเณรขนาดนั้นเหมือนนั่นเป็นปมในใจที่ทำให้เขาไม่ชอบพระตั้งแต่แรกตัดมาณปัจจุบันแม่เสียใจเป็นอย่างมากที่เธอต้องสูญเสียลูกชายของเธอไป หลังจากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นงานศพของพระ พวกเขาก็กำลังจะเดินทางกลับ ระหว่างทางก็ติดขบวนแห่ของงานบวช ซึ่งคนที่บวชก็คือหนึ่งในแก๊งปาหินที่เคยทำรถของนัทแต่ว่านัทกลับให้อภัยและไม่ได้โกรธแค้นอะไรแล้วนัทได้ถามแม่ไปว่าในตอนที่เขานั้นจมน้ำเพราะว่าพระเป็นลูกของแม่ใช่ไหม แม่จึงช่วยพระแทนเขา แม่จึงบอกว่าแม่เป็นคนสอนนัทว่ายน้ำเองไม่ใช่เหรอจำไม่ได้เหรอเธอรู้ดีว่านัทจะสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ เธอรู้ว่านัทยังไงก็ไม่เป็นอะไร และนัทก็ได้ยื่นกล่องของขวัญที่เขาไม่ได้มอบให้แม่ให้กับแม่ไป และเรื่องราว9วัดก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เขาได้ตีความดวงวิญญาณที่หลายๆคนได้เห็นเนี่ยเป็นบาปเป็นกรรมนะครับผม เพราะว่าดวงวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้ได้เห็นน่ะจริงๆมันไม่มีจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีผีจริงๆ มันก็จะแปลกตรงที่ว่าผีทุกตัวที่มีเนี่ยมาเกิดเป็นคนหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผีของเด็กชายที่มาเกิดเป็นปุณ ผีของแม่ปุณที่มาเกิดเป็นนิตยาแล้ว หลายๆคนเหมือนจะรู้ว่ากรรมของตัวเองนั่นคืออะไรนะครับ ยกเว้นนัทนะครับจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเส้นเรื่องนี้ คือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรมนี้ แต่เพียงแค่ถูกแม่เนี่ยดึงเข้ามาเป็นตัวหลอกกรรมเฉยๆว่าเป็นลูกชายของเธอ เมื่อแม่มาเกิดใหม่ เป็นนิตยาก็คิดว่าปุณเนี่ยที่เป็นลูกชายของเธอในอดีตจะกลับมาแก้แค้น จะมาเอาพระไปจะมาพรากพระไปจากเธอ เธอก็เลยจะเข้าไปทำร้ายปุณในตอนท้ายนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วกรรมในอดีตเนี่ยเราก็จะรู้แค่2คนนั่นคือปุณกับแม่ แต่ว่าของพระเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าพระมีกรรมอะไรเขาไม่ได้บอกนะครับ รู้แค่ว่าพระมีกรรม และพระก็ต้องมารับกรรมของตัวเองนั่นเอง ไม่สามารถหลอกกรรมได้ รู้แค่ว่ามีกรรมใหญ่นั่นเองนะครับ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวสไตล์หนังผีเก่าๆแบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมได้สปอยหนังเรื่องเกมปลุกผี เป็นหนังสยองขวัญล่าท้าผี เดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำเอาไว้ให้นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับฟังกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิป